หวนกลับมารับงานคู่กันอีกครั้งในรอบหลายปีนะสำหรับคู่จิ้นในตำนานนะคะอย่างเต๋า เศรษฐพงศ์แล้วก็คชานั่นเองนะคะที่เพิ่งควงคู่กันมาร่วมในรายการคู่มันส์ FUNDAY โดยคชานะคะเผยว่าดีใจมากที่ได้กลับมาถ่ายรายการด้วยกันอีกครั้ง ทั้งยังยืนยันนะคะว่าพร้อมรับงานคู่กันเสมอ แถมยังแอบกระซิบข่าวดีผ่าน My True Insight ด้วยนะคะบอกว่ากำลังเตรียมตัวสำหรับแฟนมิทติ้งคู่ด้วยล่ะค่ะ
ดีใจครับ ดีใจที่รายการวันนั้นจ้างทั้งเต๋ากับคชาไปออกรายการนะครับ ยังรับงานคู่กันอยู่นะครับผมก็ดีใจมากครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ ขนาดแบบว่างๆปกติก็แทบจะไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ไปเจอกันตอนรายการนั่นแหละครับ
แฟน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 รอ moment นี้นานมากเลย
ผมว่านานนะ ผมก็มีแอบไปดูอยู่ทางโซเชียลทาง Twitter บ้างครับ ตอนรายการออกว่าแบบแฟนๆก็พูดถึงยังไงบ้าง ใครรอดูช็อตไหนซีนไหนบ้าง ขอฝากแฟนๆไว้แล้วกันนะครับ ใครที่ติดตามเต๋าคชาเนาะคิดว่าน่าจะอีกประมาณ สองสาม เดือนจะมีแฟนมีตติ้งเต๋าคชาครับ ให้ได้ให้ได้ติดตามกันก็ฝากไปอัปเดตข้อมูลได้ที่เอ่อ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ของผมครับคชา นนทนันท์ครับในนั้น
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ยังมีซิงเกิลเพลงประกอบละครนะคะที่ตอนนี้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ